กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์การชุมนุมและการใช้โซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการชุมนุม พบว่า มีการใช้โซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Twitter YouTube เว็บบอร์ด และ Clubhouse โพสต์หรือแชร์ข้อความ ที่ผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะคดีหมิ่นสถาบัน เราพบว่ามีอยู่ 67 เรื่อง ที่เราได้รวมพยานหลักฐานไว้และจะดำเนินคดี กับโซเชียลมีเดียทั้งผู้ใช้ผู้แชร์ผู้โพสต์ทั้งหมดนะครับ และมีคดีเกี่ยวกับ การนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์ ตามพรบคอมอีก 4 คดี ก็ฝากเตือนไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมทุกท่านนะครับ การใช้โซเชียลมีเดีย ที่สร้างความเสียหายต่อบ้านเมือง และผิดกฎหมาย ทางกระทรวงดิจิทัลติดตามตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานไว้ทั้งหมด แม้แต่ใน Clubhouse นะครับที่ท่านใช้เป็นช่องทางในการนัดหมายรวมคนกัน เราก็มีคนเข้าไปเป็นสมาชิกเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของท่านทั้งหมด และเราจะดำเนินคดีกับแกนนำ รวมถึงขบวนการที่ใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิด ให้ถึงที่สุด